สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว nupattaranee moonngernkanapong นะคะID 1530211752 นะคะ เลขที่ 9 ค่ะ จะมาพูดถึงบทที่ 10 นะคะ บทที่ 10 นะคะ อิทธิพลของครอบครัวต่อพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ ครอบครัวค่ะ ครอบครัวเป็นปัจจัยภายนอกที่อยู่ใกล้ตัวของผู้บริโภคมากที่สุดนะคะ เรามาดูความหมายของครอบครัวกันนะคะ ความหมายของครอบครัวนะคะ จะเป็นหน่วยทางสังคมที่มีสมาชิกอยู่กัน2คนขึ้นไปนะคะ จะมีโดยการแต่งงานทางสายเลือด หรือการรับรองให้เข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะ ต่อไปเป็นความหมายของครัวเรือนค่ะ ครัวเรือนก็จะหมายถึงหน่วยการอยู่อาศัยหรือหน่วยการบริโภคเท่านั้นนะคะ ต่อไปจะมาดูหน้าที่ของครอบครัวนะคะว่ามีอะไรบ้าง 1. การสร้างความเป็นอยู่ที่ดีทางเศรษฐกิจค่ะ 2 นะคะ สร้างพัฒนาการอารมณ์ของบุคคลค่ะ 3 นะคะ กำหนดรูปแบบการดำเนินชีวิตค่ะ 4 นะคะ ขัดเกลาทางสังคมค่ะ การบริโภคของครอบครัวนะคะ มีลักษณะเฉพาะค่ะ ก็จะแบ่งไปด้วย 1 การตัดสินใจร่วมกันค่ะ 2 นะคะ สมาชิกหลายคนมีบทบาทต่างกันค่ะ 3 นะคะ มักเกิดการขัดแย้งในการตัดสินใจนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการตัดสินใจของครอบครัวนะคะ ก็จะแบ่งเป็นการตัดสินใจแบบที่มีสามีนำนะคะ ข้อ 2 ก็เป็นการตัดสินใจแบบที่มีภรรยานำนะคะ ข้อ 3 ก็จะเป็นการตัดสินใจแบบอิสระค่ะ ข้อ 4 ก็แบบเป็นการตัดสินใจแบบตัดสินใจร่วมกันนะคะ ภายในครอบครัวค่ะ บทที่ 10 ก็มีแค่นี้นะคะ